สวยงามค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น อบอุ่น ถ่านเขาก็ดีดีค่ะ <coughs> ใส่ชุดเดียวอะ ยังเหลืออยู่เลยหันก่อ บ้านลุงหนานศรีเจ้า หน้ากาดกองทรายเจ้า <laughs> ถ่านเปิ้นดีเจ้า บ่แตก ตะคืนก็ใส่ชุดเดียว เจ๊านี่ก็ใส่ไปชุดเดียว เดี๋ยวต้องเซาะมันมาปิ้ง <laughs> เซาะเผือกเซาะมัน <laughs> ไฟก็บ่ได้ปิดเตื้อ บ่มีใผลุกไปปิด เข้าไปปิด เดี๋ยวต้องรอน้องกายปั๊ว 8 โมงปั๊ว นัดกั๋น 8 โมงเจ้า นัดน้องกายว่าย่าจะฮ้อง 8 โมงเน่อ วันนี้จะซักที่นอนเราอีกผืนหนึ่ง แต่มันหนักนะ ที่นอนผืนนี้ซักใช้แล้วเมื่อคืน มันเป็นที่นอนยางพาราค่ะ แต่เย็บเหมือนที่นอนปื๊นเมืองเฮาเนี่ยเจ้า เป๋นลูกเป๋นลูกเจ้า หนัก ถ้าจะได้ขอน้องไอซ์มาจ้วยน้องกายละ วันนี้อยู่บ้านกั๋นหมด พรุ่งนี้เปิ้นก็จะย้ายของแล้วเจ้า หลาน ย้ายไปอยู่ใก้ๆ นะเจ้า <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีเจ้า สวยงามเจ้า ทั้งคนทั้งพระอาทิตย์เนาะ